ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชม วัวลานตัวเก่งของเสี่ยเอฟนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อโพมะนาวเนาะ
ครับ
โพมะนาวนะครับ เดี๋ยวให้ทางเสี่ยเอฟเล่าประวัติให้ฟังอีกนิดนึงอีกรอบหนึ่งนะว่าเป็นไง ไหนๆมันวัวมันโพมะนาวอยู่ต่อหน้านะครับเนี่ย เป็นไงประวัติเขาเป็นไง เป็นเหล่าที่ไหน
สื่อจากหวังสารพีครับ
ฝังสารพีเนาะ
ครับเหมือนกัน
ตั้งซื้อมาตั้งแต่อายุวัว
ประมาณ2 ขวบครับ
2 ขวบเนาะเป็นวัวสนามซ้อม
ครับ
สนามซ้อมไม่แพงว่าสมัยก่อนเนาะ
สื่อ50,000ครับ
50,000โอ้50,000เขาประมาณนี้เนาะวัวซ้อม50,000มาก็มาเล่นตั้งแต่รุ่นเล็กเลยเนาะ
รุ่นเล็กครับรุ่นจิ้วว่าสมัยนั้นรุ่นจิ้วมันก็
รุ่นเล็ก รุ่นเจียวเล่นมาเลยใช่ไหม
ครับ
วางบ่าไหนรุ่นจิ๋วตอนเล่นน่ะ
หมาคนแรกตังหลองก่อนครับ
ตั้งรองก่อนเลย
ครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะเลย
แล้วก็มาทีหลังก็พุกนอก
รุ่นเล็กนี่เขาเล่นบารองมาประมาณกี่ไฟ
ในชีวิตมันตังก็ประมาณ4-5 ไฟครับบาหลอง
บารองนะรุ่นเล็กนะ
ครับ
แล้วพอมารุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ย
พุกนอกตลอด
ผูกนอกต่อเลย
ครับ
เก่งบานอก
ครับ
บานอกนี่ตั้งแต่รุ่นกลางมาเลยเนาะ รุ่นกลางมาเลยจนถึงเกษียณเนาะประมาณกี่ไฟต์อ่ะเราอีกรอบหนึ่งดู
ครับ 10 กว่าไฟแล้วครับมัน
10 กว่าไฟต์เนาะ
ครับ
บานอกนะครับ บ่านอกเก่งนะครับเนี่ย
แผ่ตามไฟมั้ง
แพ้3ไฟต์อ่ะพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
เนี่ยโพมะนาวนะครับเนี่ยถือว่าเป็นโบราณ ตัวสร้างชื่อใช่ไหม
ครับ
ตัวสร้างชื่อเนาะ อายุตอนนี้ก็อย่างที่บอกประมาณเท่าไหร่นะ
12 13 ปี
12 12 13 ปีเกษียณเมื่
เมื่อปีกายเนี่ยครับ
อปีที่แล้วเนาะเกษียณเมื่อปีที่แล้ว ครับเป็นวัวตำนานตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นทำเนียบวัวลานเป็นวัว รุ่นใหญ่เนาะรุ่นใหญ่บ่านอกนะครับวัวในตำนาน ของเสี่ยเอฟไร่ตาลสูงนะครับนะครับ